สวัสดีครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใน Messenger Facebook ของเรานะครับผมถ้าคุณผู้ชมคนไหนกำลังหาวิธีอยู่นะครับลองวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผมเพราะว่ามีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเรื่องนี้ ผมก็เลยทำเป็นหัวข้อนะครับในการมาบอก โอเคก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาที่ Messenger แบบผมแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่โปรไฟล์ครับมุมบนซ้ายมือสุดนะครับคลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาครับมาหาคำว่าตรงนี้ครับการแจ้งเตือนและเสียงนะครับเป็นรูปกระดิ่งนะครับผมสัญลักษณ์คือรูปกระดิ่ง คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาที่เสียงเรียกเข้าครับ ปกติค่า default ในการตั้งเสียงเรียกเข้าจะเป็นเสียงเมื่อกี้ถูกไหมครับคราวนี้เขาจะมีเสียงนะครับให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับเดี๋ยวเข้าไปอีกรอบ นะครับอันนี้นะครับทั้งหมดนี้คือเสียงของ Messenger นะครับคุณผู้ชมสามารถ เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเสียงไหนนะครับผม แล้วก็มีการจัดการ แจ้งเตือนด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ เรามาพยายามมานั่งดูตรง Messenger นะครับว่าเราจะให้แสดงโหมดแบบไหนนะครับแสดงยังไงนะครับเขามีบอกหมดเลย เนี่ยครับ ลองมาเลือกดูกันได้นะครับแต่วิดีโอนี้นะครับหลักๆนะครับผมจะเน้นไปที่การใช้เสียงเรียกเข้านะครับก็ลองเลือกดูครับทั้งหมดเนี้ยครับ นี่คือเสียงเรียกเข้าทั้งหมดคือเขาพูดง่ายๆเป็นเสียงริงโทนนะครับที่ Messenger เขามีให้เรานะครับ นะครับเพียงแค่นี้เองก็สามารถเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าได้แบบง่ายๆแล้วนะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมเพราะว่าผมทำคลิปวิดีโอนะครับ เกิดจากปัญหาของคุณผู้ชมนะครับที่สอบถามเข้ามาทางเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับว่าเกิดจากนี้ต้องการให้ทำแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะหาวิธีแล้วถ้าผมรู้ผมก็จะสอน อัดคลิปใส่วิดีโอ YouTube เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ไม่รู้จริงๆหลายๆคนก็คิดว่าเป็นมันง่ายใช่ไหมครับแต่บางคนหรือหลายๆคนเลยครับไม่รู้เพิ่งเล่นหรือไม่เคยมาตั้งเสียงอะไรแบบนี้นะครับก็ผมก็หวังว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมส่วนคลิปวิดีโอหน้าทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์จะมาสอนอะไรอีกก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ